เคยสงสัยไหมครับว่าพารายาแก้ปวดที่เรากินเนี่ยมันรู้ได้ไงว่าเราปวดตรงไหน ผมก็จาก WhereIsSara ไปหาคำตอบมาให้แล้วครับ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจให้สักดวงหนึ่งนะครับ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่า ไม่ว่าจะปวดหัว ปวดขา ปวดแขน ปวดหลัง ปวดนั่น ปวดนี่ ก็ให้กินยาพาราหรือชื่อเต็มๆเนี่ยพาราเซตามอลแล้วพาราเนี่ยกินไปมันรู้ได้ยังไงว่าเราปวดตรงไหน มันฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เวลาเซลล์ในร่างกายของเราได้รับการบาดเจ็บ จะสร้างสารตัวหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าสารแห่งความเจ็บปวด หรือชื่อว่าพอสตาแกนดิน หลังจากนั้นสมองจะทำงานเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดนั้นให้เร็วที่สุด เรียกว่า pain detector หรือเรียกว่าตัวตรวจจับความเจ็บปวด โดยชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า nociceptor หลังจากนั้นก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองเพื่อบอกร่างกายว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยเจ็บแล้วนะ ตอนเนี้ยปวดแล้วนะ ต้องกินยาแก้ปวดแล้วนะ พาราก็ต้องมาในณที่นี้ เมื่อกินพาราลงไปในกระเพาะ กระเพาะก็จะดูดซึมตัวยาเข้าสู่กระแสเลือด และยาที่อยู่ในกระแสเลือดน่ะก็จะวิ่งไปตามเส้นเลือดที่อยู่ทั่วร่างกาย แปลว่ายาไม่ได้เข้าไปแก้ความเจ็บปวดแบบตรงดิ่งไปที่จุดๆนั้นเลย แต่จะใช้วิธีไหลเวียนไปตามกระแสเลือดทั่วร่างกาย แล้วก็ผ่านจุดที่เราเจ็บปวดด้วย พาราก็จะเข้าไปบล็อกสัญญาณความเจ็บปวดที่กำลังส่งไปสู่สมอง เมื่อบล็อกสำเร็จสมองก็จะไม่สามารถบอกร่างกายว่าเราเจ็บปวดอยู่ เราก็เลยหายเจ็บ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมกินพาราแล้วหายปวดทุกตรงเลย แต่อย่าลืมว่าพาราเนี่ยออกฤทธิ์ 6-8 ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเซลล์ในร่างกายยังบาดเจ็บอยู่เนี่ยก็จะกลับมาปวดเหมือนเดิมได้อีกนะครับ ถ้าชอบข้อมูลดีๆหลากหลายแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม WhereIsSara ไว้ด้วยนะครับ